สวัสดี
สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
นี่ไงนักข่าว
สวัสดีค่ะพี่ๆก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่ะพูดหน่อยสวัสดี
อ่ะ
แม่นี่ไม่ใครอ่ะ
ค่ะ
ไม่พี่เขาลูก
เออ อ่ะพร้อมไหม
ไม่พี่ใครอ่ะ
อ่ะพร้อมค่ะ
พร้อมไหมพร้อมพร้อมนะครับเริ่มได้เลย
พร้อมพร้อม
ไปคุณแม่เอานี้ออก
ครับ พี่ชมครั้งแรกของโลกที่ดาวนี่
ค่ะ
พรีเซนเตอร์เด็กคนแรกของโลก
มีพรีเซนเตอร์เด็กคนแรกของโลกเลยนะ
ใช่ค่ะ
แม่เอานี้ออก
ขออภัยไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ ค่ะ
แม่เอานี้ออก
อันนี้ของพี่ค่ะ
เอานี้ออก
เอาออกไม่ได้ค่ะ ของพี่เขาลูก
แม่พูดแค่นี้ใช่ไหม
อะไรนะคะ
อะไรนะคะ
พูดแค่นี้
เดี๋ยวสัมภาษณ์จบเดี๋ยวยกให้เลยลูก
พูดแค่นี้พูดแค่นี้
อ่ะเดี๋ยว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 ยกให้เกลเลยลูก
เดี๋ยวพี่สัมภาษณ์เสร็จพี่เขาให้เล่น
ใช่ใช่
เกลเกลเด็กเล่น
แล้วเป็นไงรู้
พี่พี่ชมไงฮะการ
รู้สึกไงบ้าง
ค่ะก็
แม่พูดได้ไหม
แม่พูดอยู่ค่ะ แม่พูดอยู่
แม่
รู้สึกยังไงก็จะจะเครียดเครียดนิดนึงค่ะ
แม่
อ่ะ
แม่พูด
ได้ค่ะ คุณแม่พูดใส่อันนี้ค่ะ
เอาฟังแม่ให้แม่
ค่ะ มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ความรู้สึก
พูดอันนี้ได้ไหม
ใช่ค่ะ แม่พูดอันนี้ค่ะ
วันวันนี้วันนี้เตรียมตัวในการออกงานยังไงบ้างคะพี่ชม
แม่พูดอันนี้
ก็ให้นอนมาเต็มอิ่มไม่นอนตั้งแต่บ่ายโมงกว่า แล้วก็เพิ่งจะตื่นตอนสี่โมงค่ะ เพราะว่าอยากให้อารมณ์ดีที่สุด
คุณแม่คุณแม่
ค่ะ
แม่ร้องเพลงเลย
น้องร้องไหม
ร้องเพลงร้องเพลง
ร้องร้อง
ซื้อแกงแล้วซื้อแกงเอามา
รถซื้อแกงหน่อยรถซื้อแกงหน่อยสิ
รถซื้อแกงแล้ว
สักหนึ่งบทเพลงเกล
เอาร้องเพลงแล้วซื้อแกงหน่อยสิลูก
รถซื้อแกง
รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง
ซื้อแกง ได้ยังไง
ร้องไงร้องไงนะร้องยังไงนะ
อ่ะร้องไงร้องเราซื้อแกงร้องไงลูก
เอ้ย
ร้องให้ไอซ์ฟัง
รถ
รถซื้อแกง
รถไหมรถซื้อแกงไหม รถ
ซื้อแกง
เออ
มาก
เออเออดาวนี่ดาวนี่เขา
พรีเซนเตอร์สาว เอาละเอาละวันนี้ได้บอกกันไหมคะว่ามันจะมาเจอพี่พี่แฟนคลับ
ก็บอกว่าวันนี้จะมีคนมารอเจอนะ จะมีแฟนคลับมานะ วันนี้เออน้องวันนี้น้องมางานอะไรนะคะ
อะไรคะ
ที่คุณแม่บอกน้องมางานอะไรนะคะ
อะไรนะ
อะไรนะ
มางานอะไรนะดาว
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยทางทางนี้ฟังไม่เห็น
หามละมุน
อะไรนะคะ
หามละมุน
หอมละมุนเขาบอกหอมละมุนค่
หอมละมุนอ๋อ
แกวแกวแกวเจอเจอเจอตัวเองที่ไหนนะเมื่อกี้บอกว่าเจอตัวเองที่ไหนนะ
ะ
ด่วนปะคะ
ทำไม
มีใครอยู่บนทางด่วนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออช่องวันละก่อนเป็นดาราช่องวันละ เออ นักข่าวไม่ได้ยินนะช่างภาพได้ยินตอนนี้
ปัง
ร้องเพลง
พี่ชมยากไหมจริงๆในการที่จะต้องมาดูแลเขา
ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะก็อย่างคือ
ดูแล
ได้ไหม
เย็นมากขอบคุณค่ะ ก็คือมันจะอย่างเงี้ยแหละทำได้
พอแล้วถอดหัวแล้ว
ทำได้ทุกอย่างแต่จะทำเมื่อต้องการที่จะทำคือสั่งให้ทำไม่ได้
อ่า
ใช่
ร้อนร้อนลูกร้อน
ก็จะเป็นแบบจังหวะนรกอ่ะ
โอเคแล้วตอนตอนนี้แม่เริ่มเครียดยังคะแม่เริ่มเครียดยังคะ
แม่ก็ต้องปล่อยไหลแล้ว ต้องปล่อยไหลแล้วล่ะตอนเนี้ย
แล้วดีใจไหมเพราะที่เขาได้แบบอุ้ย
เอ็นดู
ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่มีคนมารอเจอน้องอะไรอย่างเงี้ย ดีใจที่แบบ มีคนรักแหละเออ
อ่า ตอนนี้รู้สึกว่าจะดังกว่าแม่เลยนะพี่ชม
เฮ้ย
ใช่
คนเดียวที่ฆ่าอารยา
คนเดียวที่ฆ่าอารยา
คนเดียวที่ฆ่าอาร่ยาได้
ใช
ยอมใช่ไหมคะ
ยอมค่ะ ยอมค่ะรู้ไหมใครฆ่าอารยา
ยอม เกลเกลวันนี้ใครมาให้กำลังใจน้องเกลคะพี่สายมาไหมคะ
ใจมา
สายมา
อ่ะใครมาอีกคะวันนี้ใครมาให้กำลังใจใครมาเชียร์น้องบ้างวันนี้ใครมา
ยุล่ะยุมาไหม
ป้านา
อ่
ป้านา
ป้านามาเหรออ๋อโอเค
า
มีใครอีกคะ
นี่ใครนี่ใครนี่ใคร
เกลใครอีก
ใคร ใครมาอีก
พี่ยุ
พี่อยู่
เธอให้คุณแม่อุ่น
อ่า ใครอีกคะ
พี่อยู่แล้ว
ดูด้วยใครอีก
มีใครอีกมีใครอีกคะ
มีใครมาเชียร์น้องอีกว่าก็ไม่ได้ถึงกับตื่นอะแต่ว่าปกติก็เขาก็อยู่ในที่ที่แบบเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
แม่คุณแม่พูดมานี่เร็วคุณแม่คุณแม่
ค่ะ
คุณแม่คุณแม่มีสีชมพูด้วย
ค่ะมีสีชมพูด้วยไม่ดึงของพี่เขาลูก
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ในความสามารถของลูกไหมในการรับมือกับเวลาเจอแฟนคลับเยอะๆอะไร
ส่งยังแจ้แค่จังบอย
ก็จริง ๆ คืออย่างที่บอกคือรู้ว่าจริงๆเขาว่าชินอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไปกองถ่ายไปไหนมาไหนกับเรา แล้วก็คือเจอคนเยอะตลอดอะไรเงี้ย
ยัง จังบอยส่ง
จะ
ได้แบดเบอร์
ได้แล้วได้ร้องแล้ว
อ่ะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
พี่พี่ใช่ไหม
ร้องเพลงแล้ว พี่โทมีแววนะคะเนี่ยวันนี้ร้องหลายเพลงแล้วค่ะ
หลายเพลงละเป็นแบบเมดเล่
เมเล่เมเล่
ค่ะหลบลิขสิทธิ์
ดึงดึงได้ไหมคะดึงดึงได้ไหมคะ
แล้ววันนี้ดึงดึงหรือยัง
ดึงดึงหรือยัง
อ่ะดึงถึงหรือยัง ดึงก่อนดึงก่อน
ดึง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 
อ่า
สั่งได้อ่ะ
เลิก
เกลเกลยิ้มยิ้มธุรกิจได้อยู่ไหมลูกยิ้มได้อยู่ไหม
ยิ้มหวานนะคะยิ้มหวานได้ไหมคะ
ยิ้มหวาน
ตรงตรง ยิ้มหวานอะไรพี่ยังเออยิ้มหวานฝั่งนี้ยิ้มหวานก้มไปเลย
อ้าวแล้วนี่กลับมา
ทางนี้ไม่ได้เลยน้องทางนี้ยังไม่เห็น
อ่าเกลเกลเขาบอกทางนู้นด้วย
น้องค่ะพี่ทางนี้ยังไม่เห็นค่ะ ยังไม่เห็นน้องเลยพี่ทางนี้ยังไม่เห็นนะ เออ เออ